สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้พี่ปาพามานี่เลยค่ะ ถั่วค่ะ สามีพี่เขาชอบซื้อถั่วค่ะ <laughs> ซื้อถั่วมาแล้วเขาชอบกินถั่วมาก และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาชอบซื้อคือไก่กับถั่วค่ะ ไก่อบนะคะ ซื้อมาอาทิตย์ละสองสามตัว พี่ก็ว่าอย่าซื้อมาบ่อยเพราะมันกินไม่ทันเสียแล้วมันจะทิ้ง เรากินไม่ทันมันจะทิ้งนะคะ เราจะมาดัดแปลงเป็นอาหารเราก็จะเบื่อเนาะไก่ อันนี้เขาก็เลยซื้อถั่ว ถั่วที่เป็นถั่วดิบนะคะ เป็นถุงมา ก็ซื้อมาไว้ พี่ก็เลยต้องมาทำการคั่วค่ะ คั่วไฟอ่อนๆ คั่วให้มันสุกนะคะ บางคนเขาก็จะเอาไปทอดเนาะ แต่พี่จะคั่วเอาค่ะ เพราะว่าเราไม่ชอบทอดนั่นเอง แล้วตอนนี้มันเย็นแล้วก็เลยจะเอามา นางเอกพี่เดิน ทุกคนจะได้ยินนางเอกพี่เดินนะ เดินผ่านมา คุณย่านั่นเอง แล้วพี่ก็จะให้มันเย็นแล้วก็จะเอามาใส่กระปุกอย่างนี้เก็บไว้ค่ะ แล้วก็สามีพี่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะกำทีละกำนะคะ เราคั่วเองมันก็จะหอมนะคะ ถ้าเราเอามาทำผัดไทยเรามาตำใส่มันก็หอม แล้วก็อ่าถ้าเราจะเอามายำของยำต่างๆ มันก็อร่อยมันหอม เพราะมันเป็นของใหม่เนาะ เราทำเองกับมือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ เราเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อย <laughs> นิดนึงอืมโอเคอ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะเอามาทำเองก็หอม ถ้าเราไปซื้อที่เขาทำป่นมาแล้วก็เสี่ยงเสี่ยงอันตรายตรงอ่าบางทีมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเชื้อราเนาะทุกคน แบบนี้ก็ พี่ก็ไม่ได้เอาเปลือกออกทั้งหมด เอาออกแค่บางอย่างแค่นี้ก็คือ ให้มันเหลือติดไว้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้พี่ปาก็เลย <laughs> ทุกคนจะมองเห็นตู้เย็นไหมตู้เย็น ปกติแล้วจะอยู่ในครัวฮะอันนี้คือของขวัญปีใหม่พี่นะคะ ของขวัญคริสต์มาสก็คือสามีซื้อตู้เย็นใหม่ให้ค่ะ ก็เลยต้องย้ายอันอันนี้มาไว้ตรงตรงทางออกมาจากตรงทางระหว่างเดินมาจากห้องยายห้องย่านะคะทำไมถึงว่าได้ของขวัญเป็นตู้เย็น เพราะว่าอันเนี้ยมันใหญ่ ครัวพี่นะมันมันเดี๋ยวพี่จะให้ดูพูดแล้วมันไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวพาไปดู กวาดบ้านก็ยังไม่เสร็จ พาดูก่อน อันนี้ค่ะ อันนี้คือตู้เย็นใหม่นะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่เห็นไหม มันจะเลยมันจะเลยเคาน์เตอร์มาประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ เพราะว่าอ่า ตรงนี้มันเป็นสำหรับอ่าใส่ตรงนี้นะคะ มันเหมาะที่จะใส่อ่ะตู้เย็นที่มันเสมอเสมอกันกับเคาน์เตอร์นะคะ แต่ทีนี้อันที่ซื้อมาใหม่มันก็ยังยาวเกินเกินเคาน์เตอร์มาประมาณนี้นะคะ แต่ที่อันเก่านะอันเก่ามันยาวเลยมาประมาณประมาณยังไง ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเลยมายาวมาขนาดนี้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ทำให้ให้ทางเดินตรงนี้มันแคบนะคะ ทางเดินตรงนี้โอ้ยจะให้ดูยังไง แล้วจะให้ให้เห็นว่าทางเดินระหว่างอ่ะตู้เย็นกับฝั่งนี้นะคะ ฝั่งฝั่งนี้อ่ะมันจะแคบลงนะคะ ทุกคนมันจะแคบลง ก็เลยพี่ก็เลยอยากได้ตู้เย็นใหม่ พี่ก็พูดมาหลายปีแล้ว ปีนี้ก็เลยได้เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ อันนี้คือของขวัญปีใหม่พี่นะคะ ตู้เย็น <laughs> ส่วนอันนี้อันเก่าค่ะ อันเก่าก็คือสามีพี่ลงประกาศขายไปแล้ว ก็มีคนหลายคนใหญ่มาก อันนี้ใหญ่ จะมาเอา จะมีคนหลายคนจะมาเอาบ้านรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จค่ะ ก็มีคนหลายคนจะมาเอา แล้วทีนี้มันหนัก พอมันเกิดการหนักปุ๊บพี่ก็ไม่สามารถยกออกยกออกจากประตูบ้านได้เนาะมันต้องมีคนช่วยยก สามีก็ไม่แข็งแรง สามีก็เลยอ่ะยกเลิกการขายนะคะ <laughs> สาเหตุที่ยกเลิกการขายก็คือเราประกาศให้ฟรี ตอนนี้มีคนมาเอาแล้วนะคะ ถ้าเราให้ฟรีนะเขาจะมาเอาเองเขาเนาะ คือเราก็ไม่รู้แหละว่าเขาสามารถเอาไปได้ยังไง ก็ให้เขาเอาไป แต่เขาก็ยกออกจากบ้านเราไปเองนะคะ เราให้เขาฟรี แต่ถ้าเราซื้อน่ะ ถ้าเขาซื้อน่ะ เราต้องยกออกไปข้างนอกไปไว้หน้าบ้าน ช่วยยกขึ้นรถให้เขาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะยุ่งยากแล้วเราก็ <laughs> มีแต่คนแก่ยกไม่ไหว ถ้าขายมันขายได้นะคะ สามีประกาศขายไปแปดร้อยก็ขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ ก็หลายพันอยู่นะคะ ทุกคน แต่อันใหม่ที่ซื้อมาก็เราก็ไม่ได้ซื้อของอ่า รู้อะไรเราซื้อตอนลดมันก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ที่ตู้เย็นอันนี้ก็หลายหมื่นอยู่พอพอสมควร อันนี้คือของขวัญปีใหม่ที่พี่พูดถึงนะคะ ทุกคน แล้วก็ <laughs> แล้วก็ มีน้ำหอมชาแนลที่เขาซื้อให้ก็คือของคุณย่าซื้อให้พี่นั่นเอง แล้วก็ของยุ่มยิ้มอันนี้คือเล่าให้ฟังในเรื่องของของขวัญที่พี่บอกว่าจะเปิดพี่ไม่ได้เปิดเนาะเล่าแค่คร่าวๆกันแล้วกันเนาะว่าเออแค่นี้นะวันนี้ก็เลยมาเล่าวันนี้พี่จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเอ่อ เมื่อวานนี้เนาะ เป็นครั้งแรกที่พี่ไลฟ์สดพี่ไม่เคยทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเราต้อง save คลิปไหม หรืออะไรพี่ก็ลองแต่พี่ก็ทำ ทำได้สำเร็จแล้วก็จากที่เปิดไลฟ์นะคะ เปิดไม่ถึงยี่สิบนาทีพี่ขับรถไปด้วยเปิดก็มีคนเข้ามาดูคลิปนะมาดูพี่ไลฟ์สดนะเกือบสิบเอ็ด สิบสองคนนะพี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่ทำแล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสแล้วจะลอง ลองไปดูว่าเขาไลฟ์สดกันยังไงแล้วทำยังไงนะเดี๋ยวพี่จะลองจะลองทำแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ไลฟ์สดมากขึ้นนะคะเผื่อว่ามันจะได้พูดคุยทักทาย กันนั่นเอง แล้วพี่ก็จะมาตอบคำถามน้องเนาะมีน้องคนหนึ่งถามว่า พี่เปิดสร้างรายได้ได้หรือยังนะคะ ก็อ่าเปิดแล้วค่ะ อ่าพี่เปิดอ่า ช่อง YouTube เนี้ยพี่เปิดมาอันนี้ก็คือครบปีปีกับสองเดือนแล้วนะคะที่พี่ทำมา หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วนะที่พี่ทำมาแล้วตอนนี้ก่อนที่พี่จะกลับไปเมืองไทยนะตอนนั้นก็คือ ก็คือเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะก็คือเปิดสร้างรายได้ได้แล้วแล้วที่พี่ก็กลับไปเมืองไทย และทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาเราเปิดสร้างรายได้มันจะมีหลอดหลอดที่มีเหรียญวิ่งเนาะให้เราเห็นว่า เหรียญเราวิ่งไปถึงไหนแล้วนะคะช่วงที่กลับเมืองไทยสองเดือนพี่ก็หลาลาเนาะพี่ก็ไม่ได้เช็คเมล ไม่ได้เช็คเมลเพราะว่า ที่ทาง ทาง YouTube เขาส่งมาให้พี่ยืนยันตัวตนหลายๆเรื่องนะคะพี่ก็ไม่ได้ยืนยันก็ไม่ได้เช็คเมลดูสิความที่เราแบบลาลาไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเราตั้งค่าตั้งอะไรเสร็จแล้ว เป็นพนักงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่สนใจว่าอยู่เมืองไทยก็ลาลาไปสองเดือนเนาะ พอพี่กลับมาแล้วก็อ่ะ เขาก็ เอาโฆษณาออกไม่มีโฆษณาในในช่องเนาะพี่ก็ตกใจก็เลยเข้าไปดูอ่า YouTube ก็บอกว่าอ่าให้เรายืนยันตัวตน พี่ก็ยืนยัน ยืนยันตัวตนไปก็ประมาณสามอาทิตย์ก็ผ่านก็ทุกอย่างก็กลับมา สร้างรายได้ในช่องได้เหมือนเดิมนะคะแต่อ่า ทีนี้หลอดหลอดมันก็มาวิ่งเหมือนเดิมแต่เนาะมันก็เราไม่ได้ไม่ได้ดังแล้วเราก็คลิปเราไม่ได้ปังเนาะมันก็คนดูไม่ได้เยอะอะไรหลอดมันก็ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อยอย่างที่ทุกคนรู้เนาะทุกคนเล่นก็จะรู้ว่าหลอดมันก็ขยับของมันไปทีละนิดทีละหน่อย แต่ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์พูดว่าเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์กันแล้วกันสามสิบเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันที่มันอยู่ในหลอดก่อนหน้าโน้นน่ะ มันหายไปแต่พี่ก็ไม่รู้มันหายไปไหน อันนี้ก็คือเล่าเล่าเล่าประสบการณ์ของเราให้ฟังเนาะหรือว่าเขาเอาไปเก็บไว้หรือว่าเขาเอาคืนเราตอนหลังเราไม่รู้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเราตั้งค่า สร้างรายได้ในช่องแล้วนะคะ พิน ก็พอเราเราทำไปทุกอย่างเขาก็ตรวจสอบเราทุกอย่างก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ก็ได้พิน พินมาเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งค่าหมดตอนนี้เขาบอกว่าก็รอรอถ้าเราสำเร็จผลเมื่อไหร่ทุกอย่างมันก็จะเด้งเข้าในบัญชีเราเองเพราะว่าพี่ได้พินได้อะไรทุกอย่างมาตั้งค่าหมดแล้ว นะคะตอนแรกที่ว่าเขาตรวจสอบเราว่าทำไมเราให้เอกสารเข้าไป เขาเขาจะตรวจสอบเราด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีเรายี่สิบสี่เซนต์เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าตัวตนเราจริงไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็ส่งส่งเมลมาหาเราว่า ให้รอรับพินนะคะรอรับพินแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่ๆอีเมลก็เด้งขึ้นมาบอกว่าวันนี้อีเมล พินจะไปถึงบ้าน เขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ พินจะไปถึงบ้านเขาบอกวันเลยนะคะ ก็คือพอประมาณสายๆก็คือเมลมาส่งพินให้พี่ค่ะทุกคน มาส่งพินแล้วก็เราก็เอาพินเข้าไปกรอกตามที่เขาบอกเราแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าทุกอย่างพรูฟหมดแล้วก็คือตั้งค่าได้แล้วก็ทุกอย่างก็รอถ้าวันใดวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งถ้าพี่มีคลิปที่แบบปังหรืออาจจะทำรายได้ได้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะก็อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่ามันเป็นเช่นนี้นะคะก็คือ อันนี้ก็คือคนที่รู้และเก่งและทำเป็นมีประสบการณ์ก็โอเค แต่ถ้าคนเล่นใหม่ๆอย่างพี่เนาะเราก็อยากจะรู้อยากจะมีคนเล่าให้เราฟังเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสร้างรายได้มันมันยากหรือมันง่าย มัน มันก็ยากตรงที่เราสะสมเวลา แต่ของพี่ ตอนพี่เล่นใหม่ ๆ พี่ลงคลิปไปแต่ละคลิปอ่ะวิวสูงค่ะทุกคนวิวสูงก็อ่ะถ้าถ้าวิวแตะหมื่น ห้าพันอย่างเงี้ยหกพันมันก็ถือว่าสูงก็เท่าว่าเวลาเราก็ไปได้เร็วนะคะ ตอนที่พี่เล่นใหม่ๆก็คืออ่าปีหนึ่งที่แล้วคลิปแรกๆที่พี่ลงน่ะ วิวสูงค่ะทุกคนก็เลยทำให้อ่ะชั่วโมงพี่มันได้เร็วนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็มาเล่าแล้วเป็นกำลังใจเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะวันนี้ก็จะมา มากรอกถั่วใส่กระปุกเก็บไว้แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ชีวิตเล็กๆน้อยๆและเรื่องที่เล่น YouTube เนาะที่เล่าพี่ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยนะที่เลียปากเพราะกินถั่วนะที่พี่เล่านะมันเป็นประสบการณ์พี่ไม่ใช่ผู้รู้เพียงแต่สิ่งที่พี่เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เนาะทุกคนค่ะก็ทุกคนที่มาเล่นอ่า YouTube หรือเล่นช่องไหนช่องทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับทำรายได้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความมุมานะ แล้วก็พัฒนาคลิปตัวเองให้ดีๆ อย่างพี่ก็คงจะทำแบบบ้านๆอย่างนี้ไปก่อน เพราะยังไม่มีเวลาพัฒนาฝีมือ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ตามภาษาคนแก่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ในหน้าที่การงานหลักหรือไม่ว่าจะทำ YouTube นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พี่ปาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย